สวัสดีค่ะ ราศีมังกร ดูดวงความรักเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ อาจจะตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ พลังงานอาจสลับกันได้ ไปสลับพลังงานเอาเองนะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็นแบบตะวันตกนะ วันที่สำหรับใครที่เคยมาเข้ามาชมคลิปแล้ว หมอแจนก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารัก ขอบคุณชาวราศีมังกรมากๆเลย เราดูพลังงานเป็นแบบภาพรวมนะ ดีคือดี ไม่ดีคือไม่ดีนะจ๊ะ หมอแจนเป็นคนไทยที่ตรงมากเลยนะ <laughs> นะ ถ้ามันกำลังจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ยังไม่เกิดขึ้นเราก็ป้องกันตัวไว้ก่อน โอเคไหม พลังงานสลับไปสลับเอาเองนะคะสำหรับชาวส่องนะ ใครที่คิดว่าเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย ราศีมังกรลัคนามังกร ถ้าดูช anel นี้แล้วตรงก็โอเคนะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านไป เราจะไปกันเลยนะจ๊ะ ขอดูพลังงานของพวกคุณก่อน ในความสัมพันธ์นี้คุณเป็นยังไง ไปเจอกับอะไรมาบ้างนะ โอเค ขอดูนะคะ ราศีมังกร ลัคนามังกร ความรักความสัมพันธ์ คุณเจอกับสถานการณ์ความรักแบบไหน Page of Swords นะ เด็กดาบ เด็กถือดาบ ราศีมังกร รู้สึกระแวดระวัง มองใครอยู่จ๊ะ แอบมองใครอยู่จ๊ะ โอ้ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ นั่น โอ้ my god ราศีมังกร ลัคนามังกร โอเค King of Swords คุณแอบชอบคนที่ทำงาน คุณเจอคนนี้คุณปิ๊งเลยนะคะ คุณกำลังรู้สึกว่าตัวคุณอะพอเจอคนคนนี้ปุ๊บ มันมี passion มันมีแรงดึงดูด เขาทำงานเก่ง เขาสวย เขาดูดี เขาหน้าตาดี คุณปิ๊งคนนี้เลยนะคะ มันเป็น energy ที่เหมือนแบบ ผู้ชายอายุน้อยอ่ะ ผู้ชายเข้าใหม่ ผู้ชายอายุน้อยที่ทำงานเข้างานใหม่ แล้วไปชอบรุ่นพี่ที่ทำงาน ไปชอบรุ่นพี่คนนี้ที่เราเข้าไปเจอเข้าไปเห็น แต่วัยวุฒิคุณวุฒิเขาดูดีกว่า สูงกว่าเราอะนะ ไม่รู้คุณอายุเท่าไหร่ หมอไม่ซีเรียสเรื่องอายุนะคะ เราจะพูดถึงพลังงาน คือคุณรู้จักคนนี้ยังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่เกี่ยวข้องกันเรื่องงาน แต่คุณอะคิดว่าคนนี้อยากได้คนนี้ อยากได้คนนี้นะคะ อาจจะได้รู้แล้วแหละว่าเขาครองโสดมานานหรืออาจจะเป็นม่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะผู้หญิงผู้ชายฟังคลิปนี้ได้คุณไปคิดเป็นจินตนาการของคุณเองนะคะว่าโอเคคุณกำลังฟังสิ่งนี้ใช่ไหม มันเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน คุณน่ะ อยากมี energy ที่แบบ ฉันน่ะ อยากมีความกล้าอยากมีความกล้าหาญมากกว่านี้อยากมีความเก่งอยากเข้าไปพูดตรงๆอยากให้เธอหันมามองฉันว่าฉันเก่งฉันฉลาดนะสามารถดูแลเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคืออารมณ์มันเหมือนแบบ เด็กจบใหม่ที่เป็นผู้ชายเพ้ออารมณ์เพ้อเจอผู้หญิงที่ในออฟฟิศนี้ที่เป็นรุ่นพี่น่าจะอายุมากกว่าสวยดูดีตรงสเปคตรงใจและตัวเองก็อยาก up version ตัวเองเหมือนแบบ ไม่ได้อยากเป็นน้องใหม่อ่ะอยากเป็นคนที่ทำงานเก่งฉลาดและแบบดูดีนะคะเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะมี power ที่จะไปจีบเขาอะไรประมาณนี้ในความรู้สึกนะ ในความรู้สึกของหมอแจนที่ไพ่มันขึ้นมาประมาณนี้อันนี้ case study ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะทีนี้เดี๋ยวมาดูความรู้สึก นะ ความรู้สึกของชาวราศีมังกร10 ดาบเลย คุณไม่กล้า คือเอาง่ายๆอ่ะมันมีความไม่กล้าพลังงานคุณ มันเป็น energy ของคนไม่กล้านะคะคนที่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายที่แบบเก่งมาจากไหน นะคะคุณจะแบบว่าเก่งกับผู้หญิงทุกคนที่คุณจีบมาไม่ว่ากี่คนหรืออะไรแล้วแต่พอคุณเจอพลังงานคนนี้คุณมี energy ที่ไม่กล้าประหม่า นะคะ ผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงก็เป็นแบบนี้ได้เช่นโอ้ยฉันมีความรักมาฉันก็มีแฟนมาตั้งหลายคนแล้วฉันไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยพอฉันเจอคนนี้ฉันแพ้ทางเขาฉันประหม่าฉันรู้สึกเหมือนฉันตัวเล็กลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณไม่กล้าไม่มีขนาดแบบว่า อยู่ในแวดวงที่ทำงานด้วยกันแหละเจอหน้าแล้วแหละนะคะบริบทน่ะนะคะแต่คุณก็แบบ กลัวเขาปฏิเสธอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ5 ดาบ กลัวโดนปฏิเสธไม่กล้า นะคะป๊อตจ้า นะคะทำเป็นแบบว่าหนึ่ง แบบทำเป็นแบบไม่ได้รู้สึกอะไรทำเป็นนิ่งทำเป็นเฉย มีพลังงานราศีกรกฎนะคะราศีกรกฎลัคนากรกฎ คุณกับเขาอะมีความต่างกันลิบๆเลยนะคะไม่รู้อะบริษัททำงานอะไรไม่รู้อะเกี่ยวกับรถไหมอะไรก็แล้วแต่ นะคะเราไม่รู้นะคะคือคนนี้คุณกำลังรู้สึกว่า เขากับเราช่างเขากับเราเนี่ยช่างแตกต่างตัวคุณอะคิดเองนะคะรู้สึกว่า ดูเขาก็เฉยๆนะดูเขาแบบมีมาดอ่ะ คือคุณเหมือนปลื้มเขาอะเขาทำงานเก่งดูมีเสน่ห์ดูหุ่นดีสวยหล่อมี passion แล้วก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ลุยๆด้วยก็ได้นะคะเท่ๆด้วยอาจจะเป็นแบบถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเท่ๆผู้หญิงเก่งที่แบบ strong คือเขาสวยครบอ่ะ ผู้หญิงคนนี้นะถ้าคุณไปเจอนะผู้ชายนะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็นะคะจะเป็นคนที่ดูมาดเท่ดูเท่นะคะดูมีแพท ดูมี sex appeal อ่ะแบบผู้ชายคนนี้ดูเท่ดูหล่อดู smart ดูแบบ ดูแมนแมนอ่ะดู look handsome ดีอ่ะนะคะบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย <coughs> นะคุณรู้สึกตกหลุมรักใน energy ของคุณอะนะคะ คือไม่ว่าคุณจะ เคยผิดหวังเสียใจเคยเจ็บปวดแล้วอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือกลัวความรักหรือไม่กล้าอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ feeling ในหัวใจของคุณอะมังกรนะคะลัคนามังกรคุณอะมีความรู้สึกว่า อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ที่แบบ เขาเรียกอะไรอะฉันได้จีบเขาได้อะฉันจีบเขาได้ฉันได้คุยฉันได้ไลน์ฉันได้แบบ คุยกับเขาอะมันมี feeling แบบ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแล้วก็มีความสุขเขาเรียกว่า romantic side อะromantic side อะรู้จักป่ะภาษาอังกฤษอะ romantic side แบบ คิดฝันหวานนะแบบ อะไรอย่างเงี้ยมีความสุขในหัวใจใน feeling หัวใจอะ fulfill ในหัวใจตัวเองอะประมาณนั้นแหละ โอเคนะ อันเนี้ยเป็นพลังงานของคุณ คนส่องฟังไปแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู energy ของเขาคนนั้นอะ คนที่เชื่อมโยงกับมังกรอะนะ คนที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยง connection กับมังกรที่มังกรนึกถึงที่มีพลังงานเด่นที่สุดมาดูซิเขาเป็นอะไรยังไง ใบนี้ตกมาโอ้โห9ถ้วยเลยเจ้าแม่เจ้า เขาบอกเขามีความสุขได้ด้วยตนเองมีความสุขมากโอ้โห เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่แบบ มีเสน่ห์สุดๆเลยอะนะคะ น่าจะเป็นคนที่ สวยดูดีอ่อนหวานอ่อนโยนก็ได้เขามีเสน่ห์เขาโปรยเสน่ห์เก่งด้วย นะคะมีพลังงานธาตุน้ำจริงๆนะคะมีนกรกฎพิจิก นะคะ คนคนนี้นะสองดาบ ติดต่อสื่อสารผ่านงาน สองดาบ ตัวเขาสองไม้ <laughs> ที่เขาคิดมากับคุณนะ7ไม้ เอาง่ายๆคนเนี้ยถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าคุณอ่ะชอบเขานะเขาก็มองนะว่าคุณอ่ะจะกล้าไหมจะกล้าจีบเขาไหม จะพยายามไหมนะคะ สองสิ่งสองอย่างหนึ่ง ดูด้วยเขามีแฟนอยู่หรือยังนะคะสองไม้สองดาบเนี่ย นะคะสองตัวเลือกสองทางเลือก นะคะเนี่ย คนนี้มีเสน่ห์ สวยหล่อดูดีมากๆคนที่คุณไปชอบอะ ตัวแม่ตัวพ่อกันเลยทีเดียวเหรอตัวท็อปเลยทีเดียวนะคะ พูดคุยดีนะคนนี้ พูดดีด้วยมีเสน่ห์ใครๆก็รักกระหลงเขาแหละ นะ มาดู นะความรู้สึกเขาหรือคุณอย่างเงี้ยสามารถสลับได้นะเขาจะดูซิว่าคนนี้มี energy แบบ พยายามไหมหรือจะต่อสู้กับคนอื่นไหมถ้าคนนี้ยังไม่มีแฟนหรือยังไม่แต่งงานนะแต่เขาน่าจะมีคนคบคนคุยหรือคนเข้าหาเขาเยอะเขามีเสน่ห์นะคะ สองจิตสองใจ สองจิตสองใจนะมีสองไม้ขึ้นสองดาบขึ้นเนี่ย นะคะ แสดงว่าคุณต้องได้รู้ว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่ชอบเขาอยู่ แล้วคุณก็ไปชอบอีกคนหนึ่งแบบนี้ได้ด้วยนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ ใต้สำรับนะ ตัวคนนี้เห็นไหมอ่อนพูดจาดีด้วยนะอบอุ่นอ่อนโยนเวลาคุณคุยกับเขาเขาเป็นคนดูอบอุ่นนะดูน่าจะดูแล take care อะไรดี entertaining people เก่งเดียวเชียวแหละนะคะคนคนนี้นะไม่ว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคือเอาง่ายๆแหละใครคุยกับเขาเขาก็รู้สึกอบอุ่นอ่ะ เป็นมีพลังงานที่อบอุ่นดูแลเอาใจใส่อ่ะสมมุติว่าเราเป็นน้องใหม่เข้าไปเขาก็จะดูแล take care เราดีอ่ะประมาณนี้นะ มาดูความรู้สึกของเขา The Sun เด็กน้อยของฉันเข้ามางานใหม่เข้ามาใหม่มีการพูดคุย เด็กน้อยของฉันก็ฉลาดนะในสายตาเขาอ่ะ เป็นคนฉลาดWheel of Fortune เข้ากับคนอื่นได้ง่ายมีความเป็นเพื่อนมีความเป็นเพื่อนร่วมงานคล้ายๆเหมือนผู้ชายอายุน้อยกับผู้หญิงป่ะไม่รู้อ่ะหมอเห็น energy นั้นอ่ะ ก็เลยพูดมานะคะ คนใหม่น้องใหม่ถามว่าเขาถูกใจคุณไหมล่ะเขาถูกใจนะคุณก็ต้องหน้าตาดีทีเดียวแหละมังกรโอ้พลังงานของคุณขึ้นเว้ย ราศีมังกรนะความรู้สึกของเขาคือมันมีแรงดึงดูดด้วยแสดงว่าคุณก็ต้องหน้าตาดี ถ้าผู้หญิงคนนั้นอายุเยอะมากอายุเยอะที่ทำงานเขาชอบคุณนะเนี่ย The Sun ขึ้นเนี่ย เขาชอบนะเขาคุยกับคุณแล้วเขามีความสุขนะคุณนี่เป็นคนฉลาดคุยนะเนี่ยนะเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเป็นเด็กถ้าเป็นผู้หญิงคุยกับผู้ชายก็คือเด็กผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาใหม่อ่ะ ฉลาดพูดฉลาดคุยมีอารมณ์ที่เป็นแบบ สดใสร่าเริงเบิกบานสนุกสนานหัวเราะเก่งอะไรอย่างเงี้ยมีมาดนิ่งได้มีมาดสนุกสนานได้มันก็เลยจะทำให้เขารู้สึกเหมือนไม่เครียดไม่ซีเรียสอ่ะ เนี่ยมีความสุขนะคะเขาคุยกับคุณเขาก็มีความสุขนะเนี่ยถ้าเชื่อมโยงกันเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดว่าเขาน่าจะมีแฟนแล้วนะเนี่ย King of Pentacles อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันเหมือนแบบ โชคชะตาที่ทำให้เราได้เจอกันนะคะแต่คนนี้ดูท่าทางแบบ บางทีเขาถ้าเขามีแฟนหรือมีคนที่เขาคบแล้วเขาก็น่าจะไม่ค่อยเปิดเราเท่าไหร่หรอกก็เปิดให้เราเป็นแบบน้องคนที่คุยหรือเป็นเพื่อนร่วมงาน ถ้าไปกินข้าวก็ไปกินเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแหละ นะมีแรงดึงดูดเหมือนกันแหละเนี่ยนะคะ เนี่ย เดวิลอ่ะแอบชอบกันนะเนี่ย เป็นไปได้ไหมล่ะ นะคะ ถ้าสมมติเขาไม่มีแฟนเลย นะเป็นม่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นสาวที่แบบ ยังไงอะเป็นสาวเป็นหนุ่มที่แบบ ฮอตนะเป็นพ่อม่ายแบบฮอต very hot หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เอ็นดูคุณนะสมมติคุณเป็นเด็กใหม่เข้าไปหรือเป็น ผู้หญิงที่อายุน้อยกว่านะเขาก็มองคุณในลักษณะที่ดีนะ แต่ถ้าถามว่า เขาจะให้คุณเป็นแฟนไหมอะไรเงี้ยไม่อ่ะ9ถ้วย1ถ้วยน่ะ <laughs> นะคะเพราะว่าอะไร มันเหมือนแบบ เขาจะแบบ เขาจะยังไงอ่ะเหมือนว่าเขาโปรเทคตัวเองอ่ะนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะอยู่ในลักษณะที่แบบเป็นแค่นี้เลเวลเนี้ย เขาจะจัดเดี๋ยวนะ เขา จะมีขีดจำกัด ขีดจำกัดว่า อยู่ตรงนี้อยู่ได้แค่นี้นะคะแบบเนี้ย คนนี้คุยแค่นี้อยู่ระดับนี้แค่นี้ประมาณนี้ไม่ให้เข้ามาลึกๆมากเพราะว่าเขาจะมีตัวที่ <coughs> บล็อกหรือป้องกันไว้ ไม่ให้มันแบบเหลื่อมมากกว่าเป็นคนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขา เหมือนเขาเองเขารู้ว่าตัวเขามีเสน่ห์อ่ะนะเขาก็เลยต้อง ไม่เลือกใครไม่ได้ <laughs> เลือกใครไม่ได้ ยังไม่เลือกอ่ะมันเหมือนแบบยังไม่ได้เรียนรู้กันอ่ะ <coughs> เสียงหมอไปไหนเนี่ย <laughs> มันเหมือนแบบยังไม่ได้เรียนรู้กันมากอ่ะมันเจอกันไม่นานหรืออะไรแบบเนี้ยแต่มันก็ถูกใจอ่ะแบบคุณก็ฉลาดอ่ะน่ารัก intelligent มีเสน่ห์แรงดึงดูดอ่ะเพราะว่าราศีมังกรลัคนามังกรมันมี energy devil อ่ะใครเจอคุยกับคุณอ่ะก็หลงคุณอยู่แล้วบางทีเหมือนมาดแบบดูนิ่งๆนะแต่เวลาคุณคุยหรือเวลาได้คุยอ่ะมันมีมุมอบอุ่นอ่อนโยนฉลาดและดูแบบกุ้มกิ่มนิดหน่อยได้ด้วยนะมันมีอารมณ์แบบ เคิมอ่ะใครคุยก็เคิมนะมังกรมันมีเสน่ห์ร้ายกาจนะคะถ้าคุณรู้จักคนมังกรอ่ะดูแรกๆนึกว่าจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะไม่ค่ะ <laughs> นะจ๊ะ นะจ๊ะถ้ารู้ให้ลึกนะจ๊ะไม่นิ่งจ้ะนะพลังงานสลับกันได้คุณไปสลับเอาเองนะจ๊ะมังกร นะมาดูซิเดือนกรกฎาเป็นยังไงความสัมพันธ์นี้ เดือนกรกฎาเป็นยังไงความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย เหมือนแบบว่าคนสองคนกำลังแอบปิ๊งกันอยู่ นะคะ รู้สึกสดชื่นเบิกบาน energy ดีๆ <laughs> มีความสุข กลางวันก็คงได้ไปนั่งกินข้าวด้วยกันอะไรแบบนี้โอ้โห สุดๆไปเลยเย็นก็คงได้ไปทานอะไรด้วยกันหรือแบบนั้นก็ได้นะแบบเดวิลมาน่ะแบบไปเป็นกลุ่มอ่ะ ไปร้านอาหารอย่างเงี้ยไปกินเหล้าไปกินเบียร์ขออภัย <laughs> ที่พูดแบบนี้ออกมานะขออนุญาตนะที่พูดแบบนี้เพราะว่าบางพลังงานนะบางคนอาจจะไม่ได้ไปโอเคไหมนะเอาที่มันตรงกับคุณอะโอเคไหมแบบบางคนแบบมังกรบางคนบอกเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วหมอแจนหนูไม่ได้ไปไหนกับใครเลยฉันทำงานอยู่แต่บ้านไม่มีเพื่อนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือ energy ตรงเนี้ยมันก็อาจจะยังไม่ใช่ของคุณโอเคไหม มาดูซิกรกฎาอะไรเกิดขึ้นบ้างในความสัมพันธ์นี้ขอดูซิ The Lover โอ้โห ความรักมาโอ้ปิดนิดนึงอ๋อไหนเอาคัพมา เอาละสิจ้า ทางเลือกจ้ามาค่ะมาจ้าเลือกใครเลือกใครมีพลังงานราศีมิถุน เราไปเจอคนมีเสน่ห์ อันนี้คือ6ถ้วยเด็กนะเด็ก รักต่างวัย โอ้พัฒนาความสัมพันธ์ดีจัด คุยกันถูกคอนะงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งเลย เพื่อนเก่าก็ได้อาจจะเป็นคนที่รู้จักเก่าๆหรือ ถ้าคุณไม่เคยรู้จักเลยถ้าคนคนนี้เด็กเนี่ยคนนี้ก็คือมันมีแรงดึงดูด มันมีแรงดึงดูด ความสัมพันธ์ไปนะเนี่ยได้คุยนะน่ารักน่ารักนะน่าจะได้แชทแล้วแหละน่าจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะน่าจะมีไลน์หรือแบบนี้นะน่าจะมีไลน์คุยกันแล้ว นะคะมีไลน์คุยกันดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งส่งข้อความสนุกสนุกหวานหวานคุยกันทำให้หัวใจ fulfill เลยแหละมังกรถ้าเปรียบเทียบเหมือนคุณเป็นคนที่แบบ ไม่ได้มีความรักนานแล้วฉันก็ทำงานก็ ปกติอ่ะไม่ได้อะไรอ่ะพอเจอเด็กคนนี้เข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โห แบบหัวใจ fulfill เลยแบบ in love มา romantic side ขึ้นมาเลยมี energy แบบ14อีกครั้ง มีอารมณ์ puppy love เลยมีอารมณ์แบบเสน่หามีอารมณ์แบบ sweet ในหัวใจอ่ะเอาง่ายๆคล้ายๆเหมือนเราดูหนังซีรีส์เกาหลีอ่ะที่เป็นพระเอกนางเอกอ่ะเราจะมีอารมณ์แบบเฮ้ยละมุนในหัวใจเนี่ยอารมณ์ละมุนเลยเนี่ยเดือนกรกฎาเนี่ยนะคะ มันเป็น energy แบบมันมีแรงดึงดูดมันมี passion นะคือแบบว่ามันชุ่มชื่นหัวใจอ่ะ อยากดูแล take care เอาใจใส่น่ารักอ่ะนะคะเนี่ยนะ มีการคุยกัน นะคะเอาง่ายๆเลยอ่ะคนที่เป็นผู้ใหญ่หมอไม่รู้ใครนะ get ป่ะมังกรสมมติคุณเป็นเด็กคนของคุณที่เป็นผู้ใหญ่เขาก็จะทำตัวให้เด็กเท่าคุณ get ป่ะ คุณจะสังเกตนะมันจะมีอารมณ์แบบเสียงสองเสียงสามมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเวลาคุยกันอะถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองอะดูหนุ่มลงอะถ้าเป็นผู้ชายนะถ้าเป็นผู้หญิงก็คุณก็จะรู้สึกแบบ พลังงานอะพลังงานเข้าใจนะ get คำว่าพลังงานนะและบางทีก็เราอะก็จะแบบ ยังไงอะแบบ energy มันเหมือนเราดูเป็นเด็กอะกระชุ่มกระชวยหัวใจถ้าเป็น สาวที่เป็นแบบวัยผู้ใหญ่เราก็จะรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเราจะต้องแต่งตัวให้ดูดีดูสวยดูเด็กลงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันดูเด็กลงอ่ะเด็กลงเด็กลงอ่ะพลังงานเราอ่ะเก็ตปะพลังงานของเราอ่ะนะนะ บางทีก็ใช่นะพลังงานเข้าใจคำว่าพลังงานไหมนะคะเพราะในช่วงเดือนเดียวอ่ะเราจะเด็กลงไม่ได้ถ้าเราไม่เข้าศัลยกรรมนะคะจริงไหมเงินอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ ราชินีเหรียญอยู่มันก็ได้อยู่นะเห็นไหมแต่หมายถึง energy เราอ่ะเข้าใจป่ะ feeling อ่ะนะ feeling อ่ะบางทีอายุเยอะเราไม่จำเป็นต้องทำตัวเหมือนแก่นะเข้าใจป่ะเราเป็นวัยรุ่นได้เราไม่เกี่ยงว่าเราเกิดปี90หรือรุ่น90ยุค90หรือยุคไหนไม่เกี่ยวเราเป็น Gen Z ได้หมด <laughs> เข้าใจป่ะนะคือมันแบบมันเหมือนแบบ เรากำลังจะเบน energy ให้เท่าเด็กอ่ะง่ายๆนะจ๊ะThe Star มาจ้า มันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห ความสบายใจความรักฉันมาแล้วจ้าประหนึ่งว่าเหมือนเราเจอ twin flame ฉันคนที่ฉันตามหามาเนิ่นนาน twin flame ฉันมาแล้วจ้าเด็กน้อยคนนี้หรือเปล่าความรักต่างวัย แต่เอาอีกแล้ว <laughs> แปดดาบมาจ้า แต่เอ๊ะไอ้แปดดาบคืออะไรวะขอขยายก่อน <laughs> อ๋อหัวทิ่มเว้ย มันเป็น คุณกำลังคิดว่าความรักนี้จะเป็นไปไม่ได้เนี่ยเห็นไหม นั่นไงงานหนักทีเดียวเอาละเซ่ แสดงว่าใครต้องมีคนของเขาแล้วแน่หรือเปล่า อ่ะหนึ่งถ้าไม่มีถ้าทั้งคู่ไม่มีนะ <coughs> แต่หมอยังไม่ confirm ว่าไม่มีนะถ้าคุณเพิ่งรู้จักคนนี้ใหม่ๆต้องไปสืบก่อนนะคะเพราะ The Lover มันขึ้น2ดาบขึ้น2ไม้ขึ้นหมอไม่เชื่อว่าไม่มีใครคนใดคนหนึ่งต้องมี <laughs> นะคะอ้าวหมอทำไมพูดอย่างเงี้ยก็ฉันให้เธอสงสัยไปเอาไปดูความจริงไปเช็คความจริงอย่าเพิ่งรีบเข้าใจป้าตะเกียกตะกายรีบเดี๋ยวก็แปดดาบมาเนี่ยเห็นไหมหาทางออกไม่เจอ เราเป็นคนที่หนึ่งดีหรือเป็นคนที่สองวะหรือเรามีอยู่แล้วเราก็เอาก็ดีนะกระชุ่มกระชวยหัวใจนิดนึง <laughs> นะก็เป็นความสุขงานหนักกันเลยทีเดียวนะอ่ะ นะคะ ความสุขในหัวใจฉันนะคะThe World นะคะ The World นะมันเป็นไพ่โป๊นะปิดไปก่อนThe World นะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ความลับแตกปะเนี่ยเฮ้อ ความลับแตกปะเนี่ย6ดาบหัว6ไม้หัวทิ่มเนี่ย มันเหมือนว่า <laughs> เดี๋ยวนะ มันเหมือนว่ามีใครจับได้อ่ะQueen of Swords อยู่ตรงนี้ แสดงว่ามีคนของใครคนใดคนหนึ่งที่จับได้น่าจะต้องจบความสัมพันธ์อะ จับได้อะ8ดาบ เนี่ยเพราะว่า The World มันอยู่ตรงนี้ มีความหึง มีการหึง คนของเขาหึง ไม่รู้อะใครจับได้อะเนี่ยเห็นไหมหนึ่งไม้เนี่ย คุยกับน้องที่ทำงานเนี่ย Tower มาเห็นไหมหมอบอกแล้วเนี่ยเห็นไหม ไพ่มันเล่าไปตามนั้นเลยถ้าทายไม่ถูกอะมันจะไม่ล้อกันไปเข้าใจไหมเชื่อมโยงเชื่อมโยงเดี๋ยวล้อไม่เข้าใจอีก ล้อกันไปอ่ะล้อกันไปล้อกันไปเป็นเกลียวคลื่นอ่ะขมวดขมวดไปเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนมีคนหึงหวงคุยกับน้องใหม่ที่ทำงาน Tower ไหมมึง <laughs> Tower นะโป๊ะแตกนะอ่ะโป๊ะแตกอะไรก็ได้โป๊ะแตกว่าเรารู้ว่าเขามีคนของเขาหรือถ้าเรามีคนของเราคนของเราน่าจะจับได้เนี่ย Tower ระวัง คุยกันให้ดีๆน้องก็น้องอย่าให้เขาอ่านช่องแชทได้นะคงไม่ใช่น้องนะถ้าเกิด Knight of Cup ขึ้นกับเนี่ยเด็กเนี่ยเด็กถ้วยอ่ะ คำพูดที่พูดที่พิมพ์นะหวานเยิ้มเลยอ่ะมึง <laughs> นะคะ จับได้ไหม โอ้ my god นะคะโดนมึนตึงนะ มีความหวาดระแวง มีคนของเขาใครสักคนหนึ่งดูให้ดี สิ่งที่จะเกิดขึ้น Temperance อ้าวเอาละสินะโอ้ Justice มา เพอเพอเหอะ <laughs> Judgment มาเวรกรรมมาแล้วมึง ชัดเจน คำประกาศคำตัดสิน <laughs> นะจ๊ะ นะจ๊ะ7ถ้วย ใครสักคนแหละเผลอๆทั้งคู่มีหรือเปล่าไปดูดีๆ <laughs> นะจ๊ะ Justice Judgment ถ้ามีหลายคนถ้าคบหลายคนนะความแตกนะคะ เอางี้เอาง่ายๆมังกรถ้าคุณเป็น energy ว่ากำลังจะคุย2คนเนี่ยคุณต้องระวัง Tower มา Justice Judgment มาเนี่ย นะคะ Queen ดาบออก King ดาบออกอันเนี้ยแล้วก็ King ถ้วยของเขาอะเห็นไหมเห็นไหม มันเหมือนต่างคนต่างมีอะมาดูซิ2อันนี้คืออะไรขยาย10ถ้วย ฟันธงมีคนมีผัวมีเมียแล้ว The Death <laughs> แฟนเก่ากลับมา <laughs> โอเคนะเดี๋ยวนะ มีคนที่เราไปคุยกับเขานะคะบางทีถ้าเรามีแฟนแล้วหรือเราไม่มีก็ตามแต่แฟนเก่าเขากลับมาและเขาก็กลับไปเอากับแฟนเก่าเหมือนเดิมเราก็เสียศูนย์เลยมังกรทำยังไง จ๊ะเครียดจ้า5ดาบเครียดจ้า5ไม้ เอาจ้าเอาไปจ้า <laughs> อ๋อ แฟนเก่าใครกลับมาเป็นตัวปัญหานะจ๊ะ 2ถ้วยอ้าวมาเจอหน้า7เหรียญกลับมาดูหรือคุยคุย มาทำงานด้วยกันก็ได้หรือนัดไปเจอกันก็ได้เป็นความลับไม่บอก3ดาบ แน่นอนที่ทายไป เหตุเกิดดังนี้ตามนี้เลย <laughs> มังกร <laughs> ช่วยอะไรมาได้นะถ้ามันเป็นตามนั้น <laughs> ระวังไว้โอเคเปล่า นะสยองเลยจ้ะสยองใจกันเลยทีเดียวนะ Tower มาแล้วนะ เลือกมาเลยแกจะเอาใครคนเก่าหรือคนใหม่จะเลือกฉันหรือยังไงเอาละสิตัดสินมาเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เลือกใครดีนะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนโอ้ยเพลงมิตาทาทายังก็ขึ้นมาเลยอะ คนนี้ก็รักคนนั้นก็ดีเอ้ยไม่ใช่หมอแจนนะ <laughs> หมอแจนไม่ใช่มังกรโอเคมาดูต่อขอคำแนะนำให้มังกรผู้เสน่ห์ร้อนแรงนิดนึงหรือ <laughs> ไม่รู้อ่ะ มาเสน่ห์ทำพิษไหมมังกรคำแนะนำของมังกรสิ จริงจังชัดเจนใช้สติปัญญาทำตัวเป็นผู้ใหญ่โอ้โหไพ่บอกว่า ถ้ามีแฟนแล้ว10เหรียญ ไม่ได้บอกให้เลือกเงินให้เลือกครอบครัวเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะประนีประนอมและเยียวยาใจถ้ามีเมียแล้วไม่ใช่ขออภัย <laughs> ถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วไพ่เตือนว่าอย่ามีใครหลายคนจะ control ไม่ไหวนะจ๊ะ จะ control ไม่ไหวนะจ๊ะความสัมพันธ์ประนีประนอมซะเถอะนะคะยอมจำนนกับคนที่เราคบอยู่ก่อนแล้วอย่าไปเลือกคนใหม่เลย ลงหลักปักฐานมาด้วยกันแล้วอย่างมั่นคงเงินทองบุญซ้ายจ่ายขวาหรือ ยังไงคนนั้นที่เขามาคบเราเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าหรืออะไรก็ดูดีๆ นะคะไพ่ขึ้นคิงเนี่ยนะคะก็คือแปลว่า ถ้าเรามีคนของเราแล้วเราก็ซื่อสัตย์มั่นคงชัดเจนถ้าเรากำลังมีปัญหาหรือความสัมพันธ์คนนั้นเรากำลังมีกิ๊กหรือคุยกับน้องที่ทำงานหรือแฟนเราหึงหรืออะไรต้องประนีประนอมเพราะว่า The Star มันบอกว่า ครอบครัวยังเป็นหนึ่งกว่าอย่าไปเอาสองเนี้ยเพราะว่าเรากำลังจะรู้สึกว่าเงินกำลังจะไหลไปหากระเป๋าคนอื่นใช่ไหม The World นั่นไงเห็นไหมจบนะจ๊ะกับกิ๊กกะจ้ะเนี่ย Hanged Man ติดกับจ้าโดยพิพากษาโดยภรรยาหลวง <laughs> นะคะ judgment มาค่ะวิบากกรรมเวรกรรมมาจ้ะ นะคะ นะคะใครจะโดนเชือด The Death นะจ๊ะ แฟนเก่าใครกลับมาคุยเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะหรือคนนั้นเป็นแม่ไม้บ่ไม้นะจ๊ะ อนาคตเดี๋ยวจะหามีไม่นะจ๊ะโอเคไหม มีการทะเลาะเบาะแว้งโดนดาบพิฆาตนะคะโดย <laughs> เมียหลวงอยู่ตรงนี้โอเคนะ <laughs> ขยายชัดเจนชัดในชัด ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนพลังงานสลับไปสลับเอาเองนะจ๊ะเพื่อนๆที่รักนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ